อ่ะ สวัสดีนะครับตา ครับผม
สวัสดี
ตาชื่อว่าไงครับผม
โอ้ ตาสง่า
ตาสง่านะครับเนาะ อ๋อ
นกบ้านนาไก่
นกบ้านนาไก่นะครับเนาะ อยู่อำเภอเมืองหนองคายนำกันเนาะตาเนาะ
อำเภอเมืองหนองคายนี่ละ
ตาเล่นนกมาจักปีแล้วครับผม
โอ้ สิว่า 10-20 ปีแล้วล่ะ
ป๊าด 10-20 ปี ตอนนี้ตาอายุจักปีแล้วครับผม
75 เลยเด้
75 ครับ โอ้ ประสบการณ์ในการเล่นนกนะครับเนาะ
โอ้ เล่นมาซุกซน เล่นมาคักหลาย
แล้วก็สิสอบถามความรู้นะครับเนาะ เพื่อให้เป็นเซียนรุ่นใหม่ครับผม เพิ่นได้ศึกษานะครับเนาะ ว่าวิธีเลือกนกของคุณตานี่เลือกแบบใด ลักษณะแบบใด นกหมาน นกเก่ง วงในวงนอกนี่เป็นอย่างไรนะครับเนาะ สิ่งแรกนี่ ถ้าตาได้นกมานี่ อันหัวนี่ตาสิเลือกแบบใดครับ หัวมันนี่ครับ หัวของนกครับ
มักคันนกสิหมานนี่อย่าเอาตัวใหญ่
อ๋อ
เออ เลือกตัวสีน้อยๆ เหี่ยว
ๆ ตัวสีน้อยๆ เหี่ยวๆ เนาะ
เออ เหี่ยวๆ
อ๋อ
แล้วหัวนี่ก็ขาใหญ่
ขาใหญ่
เออ ขาใหญ่ แต่โตบ่เอาตัวอ้วน บ่เอาตัวใหญ่
บ่เอาตัวใหญ่นะครับ
บ่
อ๋อ ถ้าตัวใหญ่นี่มันเป็นหยังครับตา
เออ มันนั่น มาเฮ็ดเบิ่งแล้ว มันอยากหลบนกไวเว้ย
โอ้ ครับ ครับ มันอยากหลบนกไว
เออ
เป็นนกแบบหลอดๆ
เออ จังซี่ นกหลอดๆ คือหัวปี สวยติด
สวยลงมา คือหัวปีบ่ครับ
แม่น
โอ้ ตัวนี้มันสิ
เล่น
เล่นดี
เล่นดี
อึดบ่ครับตา ครับ แล้วบัดนี้อันปากนกเลยครับตาบัดนี้
ปากนี่
มักปากสั้น ปากยาว ปากใหญ่จั่งใดครับ
ปากใหญ่ อันนกนี่เด้อ คันนกเฮาต้องซ้อมเบิ่งว่ามันเสียงใหญ่เสียงน้อย เบิ่งดังมัน
เบิ่งดังมัน
เออ ดังมันจะลึง
อ๋อ คันนกเสียงใหญ่นี่ดังมันสิลึงครับ
ดังลึง
ครับผม
เรื่องสบนี่ สบยาว สบสั้นนี่ก็บ่ค่อยมีปัญหาตัวสบ
โอ้ สบนี่บ่มีปัญหาแล้วครับเนาะ
บ่
แล้วข้อนะครับ ข้อน้อย ข้อใหญ่
ข้อนี่เฮาเบิ่งขน เบิ่งตัวดำแซมหลายๆ นี่ดี
โอ้ เออ มันสิมีขนขาวกับขนดำ
ขนขาวกับขนดำ
ขนดำหลาย
ให้ขนดำหลายดี เวลาคู่เวลาเนี่ยมันสิยึงๆ ออกนี่
โอ้
ให้เฮาซ้อมตัวนั้นน่ะ
เฮาซ้อมตัวขนดำหลายๆ
เออ เนาะ ขนดำหลาย สิหมาน
แล้วลักษณะปีกนกเลยครับตา
ปีกนี่เฮา
ลักษณะปีกมันนะครับผม
เออ เฮาเบิ่งลาย
ครับ
มันจะบ่คือกันแต่ละตัว
สิบ่คือกันแต่ละตัว
คันปีกลายยำๆ ลายถี่ๆ ลายนั่นก็ดี เฮาเบิ่งเกล็ดมัน
เบิ่งเกล็ดปีก
เออ เบิ่งเกล็ดปีกมัน นี่ โตอยู่หัวไหล่หั่น
อยู่หัวไหล่มันครับ
แล้วก็มีคาม มีอันโตอันนั้นละ ซอยโตลงมานี่ให้มันดำ ให้มันนั่น
ให้เป็นคามหลายๆ เนาะ
เออ ให้คามหลาย
เสื้อหลังนี่ต้องชิดกันบ่ครับตา
เออ เสื้อหลังคือกัน
เสื้อหลังต้องชิดกัน ถ้าขายาวกับขาสั้นนี่ ตาสิเลือกตัวใดครับ
เอาขาสั้นเว้ย
ขาสั้นครับ
ขาสั้นดีกว่า
โอ้ ขายาวนี่มันจั่งใดครับตา
ขายาวนี่ลางเทื่อมันโลดบ่นิ่ง บ่ค่อยนั่น
โอ้
คันนกเข้ามาก็เป็นโตงเตงโตงเตง
โตงเตง เป็นเก๊ๆ กาๆ เอาตัว เออ มันบ่คือ
คันสั้นอยู่ปะเนี่ยนี่คือยังนิ่ง
อีก ยืนติดปะเนียดเลย โอ้ ลักษณะ
ลางกันยาวนี่ อยากนั่นโยกเยกเยกเอาไปมาก็นก เพราะมันมีพิรุธ เขาก็เลยบอกนั่น
อยากเปรี้ยวจักหน่อยครับ
เออ
โอ้
อันนี้มันสินิ่ง นกขาสั้นนี่มันสินั่นดี
แล้วอันสีนกนี่ ตาสีใดครับดีๆ ครับ สีนก
มักขาว
มักขาว ขาวควันบุหรี่จังซั่นบ่ครับตา
เออ มักขาว
ขาว ถ้านกแดงนะครับ เป็นไง
บ่ค่อยมักอีกแล้วเว้ย นกแดง
มันเป็นจังไดครับ
ส่วนมากเอาไปนั่นเล่นนี่ โตเอิกขาวๆ โตนั่นดีๆ นี่ โอ้ เล่นดี นั่น หมานก็
นกสีควันบุหรี่นะครับเนาะ โอ้ สีหมาน สีของขานี่ มันสิมีอยู่จักสีครับตา สีตาที่เล่นนี่มันเป็นสีหยังครับ ที่ดีครับ
ขาเบิ่งเขาเบิ่งเกล็ดมันตั๊ว
เบิ่งเกล็ด
ขา เออ เกล็ดเนี่ยมันเกล็ดใหญ่ เกล็ดห่าง
เกล็ดห่างๆ เกล็ดใหญ่ ให้มันแตกบ่ครับ
เออ ขาให้มันแตก
ให้แตกแฮงดีบ่ครับตาโอ้
แม่น
แตกหลายแฮงดีครับ
เออ ให้มันแตก ที่ว่าอันบักเลียบน้อยๆ แดงๆ โอ้ย บ่เป็นเอา
โอ้
ต้องให้มันเกล็ดเป็นนั่น ก็เป็นตาเล่น
เป็นจั่งเป็นตาเล่นเนาะครับเนาะตา แล้วเสียงนี่ ถ้าเฮาสิเอามาเฮ็ดนกต่อนี่ ตาว่าเสียงใดสิดีครับ
มันโลด มันเลือกโตเข้าไว้ลางโตก็นกเสียงใหญ่นี่ คันนกเสียงน้อยมักอยากเข้านกเสียงใหญ่ แต่เว้าพื้นนั่นเล่นนกเสียงกลาง
เสียงกลาง
เยื่อดี เข้าทุกโต
เข้าทุกโต
โตใหญ่ก็มักเข้า โตน้อยก็มัก คันเสียงกลาง บักใหญ่ๆ อากอากอากนี่ ยากอีกล่ะ
โอ้
บ่ค่อยหมาน
บ่ค่อยหมาน ต้องเป็นนกเสียงกลางๆ
เสียงกลางๆ
โอ้
เล่นได้เยื่อ
แล้วอัน ถ้านกคารมกับนกโล่งนี่ ตาสิมักตัวใดครับ ถ้าเล่นนก
มักคารม มักนกเล่นคารม เล่นที่ว่าบอกลางโตมันจะบ่คือกัน ใจฮ้อนหลายก็บ่ดีเด้
โอ้
เขาพุ้นน่ะ เขาอยู่พุ้น แล้วนี่คู่ใส่เต้นดิ้น นี่ก็บ่หมาน บ่เป็นเอา บักใจฮ้อน
บักใจฮ้อน
เออ คอยอ้อย คอยเฮียก คอยนั่นเล่นนี่ โอ้ย นี่ว่ามันออกหนียาก <laughs> แต่ว่าได้เข้าแล้ว
ว่า
โอ้ย ออกยาก
คันบักเล่นอันบักสไตล์นกออดบ่ตา
เออ ให้ว่าอ่อน อ่อนออด คันซุมบักค้นห้นบักล้นเนี่ย โอ้ย เต้นใส่เขา อันนี้เขาก็ติงลางเทื่อ
ปีนพะเนียดอย่างเดียวน่ะ
เออ โอ้ นี่คือบ่เอา
บ่เอา
เออ บ่หมาน บ่มัก
สู้นกออดบ่ได้เนาะ
สู้นกออดบ่ได้ แต่หันจริงเลยใจมันน่ะ
เออ
บักฮา นี่อยากโดดใส่เขา อยากตีพุ้นนี่ แต่เขาบ่ เขาก็ต้องซ้อมซะก่อนแหละเนาะ เอานกป่าเข้ามา
อ๋อ แล้วตานี่มันต้องสีใดครับ ตาดี
มักสีเหลือง
สีออกเหลืองบ่ครับ
สีออกเหลือง
สีออกเหลือง ถ้าตาแดงเป็นยังไงครับตา
ว่าบ่ค่อยอันมักเว้ย
โอ้
มันตาสีออกเหลือง ขอบนั่น
ให้ขอบตามัน ดวงตามันออกเหลืองๆ ครับ
แม่น
อ๋อ ตัวนี้สิดีบ่ครับตา
แม่น
โอ้ ใจลงๆ ละ แล้วอันมีสูตรอาหารบ่ตา
สูตรอาหารก็ได้นำคลิปคือกันละได้มานั่น
อ๋อ คือกัน
ก็เคยเฮ็ด แต่ข้าวเฮานี่ต้องมาล้าง
ว่า
เออ ล้างขัดดีๆ แล้วก็ใบตะไคร้ ถู
ถู
เออ ถูใบตะไคร้แล้วมันเป็นน้ำจักหน่อย เฮาหมักไว้จัก 2-3 นาที อย่าฟ้าวเทออก
หมักน้ำตะไคร้บ่ครับโอ้
เออหมัก เออ น้ำเขียวๆ หั่น
เอาละครับ
เอาหมักไว้ให้มันเข้าจักหน่อย
อ๋อ เพิ่นอยากออกกล้อง
เออ ไป
เออ
ถอย
โอ้ คือว่าเฮาหมักน้ำตะไคร้ไว้เนาะตา
แม่น เออ ให้มันเข้าไปเม็ดเขาจักหน่อย
อ๋อ มันจังสีนี่บ่เนาะ
เออ มันก็เป็น ซ้ำเป็นยา
บ่
เออ
นั่งเก้าอี้ก็ได้ครับ
บัดนี้ ขนาดทั้งมีไข่
ครับ
เอาไข่ เอาแต่ไข่แดงมัน ไข่ขาวเอาทิ้ง
โอ้ เอาแต่ไข่แดงเนาะครับ
เอาแต่ไข่แดง
ครับ
เออ จักเขาอัน เขาประมาณ 2 โล
2 โลต่อไข่จักหน่วยครับตา
ไข่เหนียวจักสามหน่วย
เขา 2 โล ไข่สามหน่วย
เออ
แล้วก็แช่น้ำตะไคร้ไว้
เออ แช่น้ำตะไคร้ไว้จักหน่อย
โอ้ แล้วบัดนี้ก็
เอามาคั่น คั่น เอาแต่ไข่แดงนี่คั่น ครับ แล้วก็ตากแดด
ตากแดดไว้ ตัวนี้สิซอยยาเป็น
ยาบำรุง
ยาบำรุงให้นกคึกนี่บ่ตา
คึก นี่
แล้วอัน สมมติว่าถ้านกป่วยนี่มียารักษาบ่ตา
คันมันเป็นสิวนี่เอาปู
ครับ
มันปู
มันปูเนาะครับเนาะ
แม่น มันปู มันสิวเป็นนั่นนั่น น้ำ ตาเปียก น้ำไหล อันตาไหลจังซี่ มันปูนี่ โอ้ย ทันใจหลาย
บ่
เออ เอามากอกเลย
ให้กินหลายบ่ครับ
มันก็สองเทื่อเท่านั้นล่ะ
สองเทื่อ
เออ เป็นสิว แห้งหาวทวนๆ โลด บักเหงาก็โซ บักขี้ขาวขี้นี่
โอ้ ขี้ขาวเนาะครับ
เออ ซุมขี้ขาว ซุมเป็นสิวเป็นนั่นล่ะ
บ่
ให้เอาโลดมันปูนี่ เฮาเอา บ่ แจะดองออกมา เฮาเอาแต่มันมันมาป้อน เอาผ้าห่อโตมันแล้วก็เฮามือเฮาจับที่ปากเขาก็ป้อน เขาป้อนเขาโลด
ป้อนเขาโลด
เออ
หายแน่นอนเลย
สองมื้อ โอ้ โอ้ย บ่มีตาย บ่มีนั่น ขี้ขาวขี้นั่นนี่ <coughs>
โอ้ นี่บ่เสียงเพิ่น เออ นกต่อครับ โอ้ คุณตามีนกต่ออยู่ตัวหนึ่งวะครับ อยู่นี่เพิ่นเลี้ยงไว้ เดี๋ยวสิให้ชมครับ นกต่อเพิ่น
โอ้ย มื้อนี้บ่เป็นใจหลาย บ่เฮ็ด
แม่นครับ อิหยัง มื้อนี้ก็ได้มาสอบถามความรู้ เกร็ดความรู้ครับเนาะ กับคุณตาครับ เล็กๆน้อยๆครับ จากประสบการณ์ในการเล่นนกของคุณตานะครับ ก็บ่มากก็น้อยนะครับเนาะ แล้วก็สิให้ชมนี่ครับ เพนียดของคุณตาครับพี่น้อง
<laughs>
เห็นเพนียดแล้วนี่ตกใจเลยครับผมๆ
น้อยๆ เหียน
น้องเบิ่งเด้อ นี่ครับเพนียดของคุณตาครับ ว่ากินนกมาหลายแล้วครับ เบิ่งเลยครับพี่น้อง ความงามบ่ต้องถามครับ <laughs> แต่ว่าหมานเป็นตาหน่ายครับพี่น้อง โอ้โห ตาว่าเพนียดหลังนี้กินมาเบิดแล้วครับ อยู่แถวนี้แล้วว่านี่ สั้นๆครับพี่น้อง ค้อนนี่สิประมาณคืบนิดหน่อยครับพี่น้อง โอ้โห ว่าพี่น้องเพิ่นได้เพนียดหมานเพิ่นกินนกมาหลายเลยครับผม พอดีว่าสิชวนคุณตาออกไปต่อนกนะครับพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นนั่นติดภารกิจครับ ต้องไปเบิ่งงัวครับ ก็เลยมาสอบถามเพิ่นนะครับเนาะ เดี๋ยวจั่งใดก็เดี๋ยวสิให้เบิ่งนกต่อหลักของคุณตาครับ ว่านกต่อของคุณตานี่สิมีลักษณะแบบใดที่คุณตาเลือกไว้ครับ ตัวนี้เพิ่นหมานครับ เพราะว่าเชลยที่เขาเลี้ยงไว้นี่ครับพี่น้อง เชลยของนกตัวเดียวครับตัวนี้ เดี๋ยวผมสิเอาลงมาให้เบิ่งครับพี่น้อง อ่ะ เบิ่งลวดลายมันครับ
ต่างอันกิน ต่างกิน
ครับ เป็นคนหน้าแปลกหน่อยครับ มามันก็ดิ้น นี่ครับผม น้อง เปรียวๆ จั่งซี้ครับ นกต่อหลักของคุณตาครับ ลักษณะนกครับพี่น้อง ถือว่างามครับผม ถือว่าใช้ได้ครับ เสียงออกกลางไปใหญ่ครับ นกตัวนี้ กลางไปใหญ่ครับ
คูอยากใหญ่ เสียงใหญ่
โอ้ คูใหญ่ บ่มีอ่างเนาะครับตา
บ่
ขาดแต่อ่างครับผม ตาว่าก็เป็นนกโล่ง
โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้
พี่น้อง นี่นะครับ นกต่อของคุณตาครับผม ต่อหลัก งามครับ ลายก็ถือว่าโอเคครับ เอาครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอจบกับคุณตานะครับเนาะ อ่ะ คุณตา คลิปนี้ เดี๋ยวความรู้โอมากกันหน่อยแล้วครับเนาะ คุณตา
ครับ ครับ
ถ้ามีโอกาสจั่งใดสิได้ไปต่อเนาะ
ครับ
พาตาไปต่อออกล่าไกลๆแล้วครับ สิเอารถกระบะพุ่นละไป พาคุณตาไป อ่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับครับคุณตา
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับผม